อยากทำแบรนด์ของตัวเองต้องเตรียมอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้นะคะหลายหลายคนเข้ามาสอบถามนะคะ ว่าอยากมีแบรนด์เราต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง อย่างจอยรินเนี่ยจะถนัดในเรื่องของอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางนะคะจอยรินก็จะยกตัวอย่างในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเองอยากจะทำแบรนด์เครื่องสำอางอะยกตัวอย่างเครื่องสำอางละกันยอดฮิตนะคะ เครื่องสำอางเนี่ยก็มีหลายประเภทนะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราอยากที่จะทำตลาดนะคะ สินค้าประเภทไหน เครื่องสำอางเนี่ยก็จะมีครีม มีเซรั่ม มีกลุ่ม makeup ก็คือลิปสติก แป้ง blush on อายแชโดว์อะไรต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็ในกลุ่มของหน้าเมื่อกี้จรินพูดไปแล้วก็คือในเรื่องของครีม ในเรื่องของเซรั่ม ในเรื่องของ night cream ในเรื่องของตัวล้างหน้า ในเรื่องของรีมูเวอร์อ่าเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะต้องรู้ category ก่อนว่าเราอยากจะเจาะ category ไหน เริ่มแค่เพียงหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเองอยากที่จะทำกลุ่ม makeup เนี่ยอย่างสมมติลิปสติกคุณจะต้องครอบคลุมทั้งหมดทุกเฉดสีถูกไหมคะ อย่างขั้นต่ำเนี่ยคุณควรจะมี สาม สีเฉดอะไรบ้าง ชมพู แดง ส้มถูกไหมชมพูก็คือสำหรับกลุ่มผิวขาว แดงก็คือกลุ่มที่แบบได้ทั้งขาวได้ทั้งสองสีนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือสีส้มสำหรับผิวแบบจอยลินอย่างเงี้ย อันนี้คือขั้นต่ำสุดนี่เขาเรียกว่า เอส เค ยู นะคะ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณจะทำแบรนด์คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะชอบหรืออินในสินค้ากลุ่มไหนประเภทไหนนะคะ ต้องเจาะลึกไปเลยนี่เราต้องมีแล้วนะ เราต้องมีในใจและเราอยากจะได้กลุ่ม makeup หรือเราอยากได้กลุ่มสกินแคร์ถ้าพอเราได้แล้วอันที่สองที่เราต้องรู้เลยค่ะ ก็คือเราจะต้องคิดไปเลยล่วงหน้าว่าเราจะทำการตลาดในช่องทางไหนบ้าง และเราเองเนี่ยมีความรู้หรือจะให้ใครทำการตลาดให้อ่ะอันนี้คิดถึงกรณีที่คนที่มีงบประมาณเยอะนิดนึงก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะให้ใครทำการตลาดให้ หรือเราจะทำการตลาดเอง แล้วพอเราทำการตลาดเองเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปทำการตลาดในช่องทางไหน จะเปิดร้านหรือจะทำออนไลน์อ่ะพอมาทำออนไลน์ปุ๊บอ่ะสิ่งที่เราคิดได้ก็คือเราเปิดเพจเปิด Instagram แล้วเราจะทำการตลาดอย่างไรในรูปแบบของ หนึ่ง เราจะขายเอง หรือเราจะหาตัวแทน ถ้าเกิดว่าเราตั้งโจทย์มาสองอันน่ะจะไม่เหมือนกันเลยนะ การทำการตลาดจะไม่เหมือนกันนะ การ present ก็จะไม่เหมือนกัน หรือจะเอาทั้งสอง หรืออันที่สามก็คือเราจะเข้าห้าง เราต้องเลือกนะคะ หรือเราจะขายเองแล้วเข้าห้าง เราก็ต้องรู้แล้วเราก็ต้องวาง margin ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้นะ คราวนี้เราต้องรู้ก่อนเลย หนึ่ง เราต้องรู้ว่าเราจะขายสินค้าอะไร สอง เราต้องรู้ว่าเราจะทำตลาดในช่องทางไหน นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะคะ ถ้าเราบอกว่าเราจะขายเอง เราไม่รับตัวแทน เราก็ต้องรู้ว่าเราจะยิงโฆษณา หรือเราจะโปรโมทโฆษณาไปช่องทางไหนอ่ะเช่นถ้าเกิดเพจเรายิงโฆษณาเป็นหรือยัง เราเคยฝึกยิงโฆษณา เคยเข้าไปเรียนอะไรบ้างหรือยัง เพื่อที่จะรองรับผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะทำเข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปลงทุนในการที่จะจ่ายเงินให้กับโรงงาน เราต้องรู้ตัวเองก่อนนะว่าเราเก่งเรื่องการตลาดหรือเปล่า เพราะที่จอยลินเจอรู้สึกแบบสะท้อนใจก็คือว่าบางทีเราอยากทำสินค้า แต่เรายังไม่รู้เลยว่าจะขายยังไง แบบนี้มันคือมีเงินแสนก็คือหมดแสนนะ ถ้าเกิดเป็นโรงงานขั้นต่ำหน่อยก็อาจจะเริ่มต้นที่น้อยหน่อยหลัก สองหมื่น สี่หมื่น หรือบางบางโรงงานก็เป็นแสนแล้วแต่ Product นะคะ ยังไม่จบ เราจะต้องมีเงินการตลาดขั้นต่ำเนี่ยสามเดือนหกเดือนกว่าที่แบรนด์จะติด แล้วคุณจะต้องมีค่าการทำสื่ออีกนะ เช่นทำวิดีโอ present ให้น่าสนใจ การทำรูปการถ่ายรูปให้มันดูมีไลฟ์สไตล์หรือว่าการที่ไปถ่าย pack shot ก็ตาม ตรงเนี้ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอีกก้อนหนึ่งแล้วก็มีก้อนค่าใช้จ่ายที่เป็นเรื่องการตลาดนะ อันเนี้ยคือสองก้อนใหญ่ๆแล้วที่เราจะต้องคิดนะคะ ก่อนที่เราจะผลิตสินค้า อันนี้บอกแบบไม่โกหกเลยนะ ก็คือถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์ก่อนนะคือไม่ได้บอกว่าจะไม่สำเร็จนะ แต่กำลังจะบอกว่าเราจะต้องคิดว่าเงินในงบเราตรงเนี้ยเราจะต้องขายอะไรให้ได้เท่าไหร่แล้วเรามีสายป่านยาวพอหรือเปล่าในการที่จะรอคอยความสำเร็จ เพราะบางทีการขายได้เนี่ยมันต้องหนึ่งเป็นแบรนด์ใหม่สองถ้าเราไม่มีคอนเซ็ปต์ชัดเจนในการขาย มันก็จะเหมือนเหมือนกับเขาไปลูกค้าก็งงๆว่าอ้าวแล้วของเราแตกต่างกับคนอื่นยังไง แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเองไม่ถนัดในการทำการตลาด แล้วคุณเอาของมาขาย คุณจะรู้สึกว่าพอมีของมากอง แล้วคุณก็จะเครียดมากกว่าเดิม มันจะเป็นการไม่สนุกแล้วค่ะ พอตอนแรกเราคิดว่าจะขายเองเราไม่รับตัวแทน แล้วเราวางโครงสร้างมา แล้วเราจะเปลี่ยนไปเป็นรับตัวแทนเพื่อให้คนอื่นช่วยขาย แต่เราไม่มี inner ของการที่จะพูดคุยกับคน หรือไม่มีความสามารถในการที่จะต่อรองกับคน อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกนะที่เราจะต้องมองในช็อตต่อไปนะคะจรินแนะนำนะคะว่าใครที่อยากจะสร้างแบรนด์นะ คุณจะต้องไปเรียนรู้เรื่องการตลาดให้เก่งก่อน หรือว่าคุณก็ต้องมีประสบการณ์ในการที่จะขายของอะไรบางอย่างมาก่อน แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยเลยนะคะ แนะนำให้ไปสมัครเป็นตัวแทนขายก่อนค่ะ แล้วคุณจะได้เรียนรู้ระบบของเขานะ แบบนี้จริงๆมันเหมือนกับสมัยก่อนเนาะที่คนรวยๆเนี่ยเขาจะส่งลูกเรียนจบปุ๊บแล้วเขาก็ส่งทำงานประจำใช่ไหมคะเพื่อที่จะอะไรทำงานประจำในสายงานที่บ้านทำอยู่ เพราะเขาให้ไปเรียนรู้งานค่ะ ให้ไปเรียนรู้ว่า เอ้ย ถ้าคนระดับนี้เขารู้สึกยังไง แล้วเขาจะต้องดีลงานยังไง ไปอยู่หน้างานจริงกับการที่สั่งงานลงมามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเหมือนกัน วันนี้ถ้าเราจะทำธุรกิจนะคะ เราต้องไปลงสนามจริงก่อน ถ้าเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์ เราต้องรู้ก่อนค่ะว่าจะต้องทำการตลาดยังไง เพราะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งคุณขายเองไม่ได้ แล้วคุณจะเปลี่ยนมาใช้ตัวแทนในการทำการตลาด ตัวแทนเก่งกว่าคุณ เขาก็ไปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ในมุมเจ้าของแบรนด์นะ คุณจะต้องรู้ในเรื่องของการคุยกับคนอีกทีหนึ่งเนาะ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดใครที่คิดอยากจะทำแบรนด์นะคะ เราต้องวางการตลาดก่อนนะคะ เรียนรู้เรื่องการตลาดให้เก่งให้เชี่ยวชาญ แล้วเราค่อยสะสมวิชานะคะ ไปสร้างผลิตภัณฑ์นะ เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณเดินกำเงินไปที่โรงงาน ถ้าโรงงานไหนนะคะ เขาถามว่าคุณจะไปขายใคร แล้วกลุ่มเป้าหมายคุณเป็นใคร อันนั้นถือว่าเป็นโรงงานที่มองขาดมาก เพราะวันนี้โรงงานไม่ได้อยากจะได้คนที่มาซื้อกับเขาครั้งเดียว หรือมาผลิตกับเขาครั้งเดียว เพราะเขาไม่ชอบแน่นอน เขาอยากได้ลูกค้าประจำ ดังนั้นถ้าโรงงานเขาถามคุณเยอะนิดนึง คุณก็ต้องกลับมาทำการบ้านนะ คือโรงงานเขาอยากได้เงินแหละ แต่เขารู้ว่าการได้เงินครั้งเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้เหมือนกัน ดังนั้นโรงงานบางโรงงานนะคะ เขาช่วยลูกค้านะ เขาช่วยลูกค้าดู เขาช่วยลูกค้าแนะนำด้วยซ้ำว่าแพ็กเกจอย่างนี้มันดี หรือว่าสารสกัดตัวนี้มันกำลังมา จรินเชื่อว่าทุกโรงงานเนี่ยมีความสามารถในการทำสินค้าหมด แต่เราเองต่างหากค่ะ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเราจะต้องรู้ตัวเองว่าเราเก่งเรื่องการตลาดหรือเปล่า เพราะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้ธุรกิจของคุณน่ะเติบโตนะคะ ตอนนี้เรื่องการตลาดสำคัญที่หนึ่งค่ะ ถ้าคุณไม่รู้นะคะ คุณต้องเรียนรู้ คุณต้องฝึกฝนนะ ลองผิดลองถูกนะ แล้วคุณก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเตรียมตัวเพื่อเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามกันได้นะคะ จากประสบการณ์นะ ด้วยการที่ตัวเองเนี่ยเป็นนักเคมีอยู่ในวงการเครื่องสำอางมา แล้วก็มาทำแบรนด์ของตัวเองด้วย เราก็จะมองทั้งสองฝั่ง เราก็จะเข้าใจทั้งสองฝั่งนะคะ เราเข้าใจว่าคนที่บางทีทำงานประจำอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีวิชาไม่มากพอนะ เราก็ต้องยอมรับตัวเองนะคะ ว่าเราจะต้องฝึกฝน เพราะฉะนั้นการฝึกฝนการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็มีคนคอยแนะนำแล้วเราก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้เนี่ยถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่เสี่ยงน้อยลงนะคะ น้อยลงกว่าการที่เราคิดเองเออเองคนเดียวแน่นอนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยความหวังดีนะคะ จากประสบการณ์ตรงที่เจ็บมาแล้วเราก็ไม่อยากให้ใครเจ็บซ้ำค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ แล้วใครที่มีเพื่อนอยากจะทำแบรนด์อย่าลืมแชร์คลิปของโค้ชจรินไปให้เขาดูนะคะ รับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ